สหรัฐเลือกข้างแล้วหนุนเขมรกดดันไทย เอาล่ะ เรื่องมันแดงขึ้นมาอีกรอบเมื่อเจอแรงกดดันจากข้างนอกเข้ามา คือสหรัฐอเมริกานี่แหละ เขาเล่นเกมการค้ามาบีบเราตรงๆเลยนะ เขาแจ้งมาเลยว่าขอระงับการเจรจาภาษีกับไทยเป็นการชั่วคราว มันน่าเจ็บใจ
อ้าว ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
ก็เขาบอกว่าถ้าไทยเราไม่ยอมให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับสู่ Joint Declaration หรือสัญญาว่าด้วยสันติภาพ และต้องปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพให้ได้ก่อน ถึงจะกลับมาคุยกันใหม่ได้ กระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ออกอาการผิดหวังอย่างแรงสิ เพราะมองว่าเรื่องความมั่นคงกับเรื่องการค้าน่ะมันคนละเรื่องกัน แต่เขาก็ยังเอามามัดรวมกัน นี่มันเหมือนเป็นการบีบไทยเรา ให้เราทำตามใจเขาชัดๆ ทั้งๆที่ต้นตอของปัญหาจริงๆ มันมาจากไอ้ฝั่งโน้น
น่าเห็นใจเลยนะ โดนกดดันสองทางเลย
ใช่สิ แต่โชคยังดีที่เรายังมีเพื่อนที่เข้าใจสถานการณ์ มาเลเซียเขาแสดงท่าทีเข้าใจต่อท่าทีของไทย แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเราในฐานะประธานอาเซียนด้วยนะ มาเลเซียเขาเห็นด้วยกับเราเลยว่า หัวใจของข้อตกลงสันติภาพที่สำคัญที่สุดนะคือเรื่องการเก็บกู้ระเบิดต่างหาก เราเลยหวังว่ามาเลเซียจะช่วยกดดันกัมพูชาให้มันรู้สำนึกบ้างว่าสิ่งที่ทำอยู่นะมันผิด มันไม่แฟร์
อย่างน้อยก็ยังมีมาเลเซียที่มองเห็นความจริง
ทีนี้มาดูฝั่งเขมรบ้าง ฝั่งนี้ต้องบอกว่าพวกนี้มันฉลาดแกมโกงจริง ๆ นะ คือเราต้องระวังเกมจัดฉากของเขมรให้ดี แม่ทัพกุ้งท่านเตือนเอาไว้แล้วไง ที่มันยิงมาใส่บ้านหนองยาแก้วนะมันอาจจะมีนัยสำคัญบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้นะ
มันมีอะไรซ่อนอยู่อีกเหรอ
ก็มันอาจจะหวังเบี่ยงความสนใจจากเรื่องสำคัญอื่นๆไงล่ะ เบี่ยงจากปมทุ่นระเบิดที่ทหารไทยไปเหยียบมาแล้วหลายราย เบี่ยงจากปัญหาปราสาทตาควายที่มันยังคาราคาซังอยู่ คือพวกเนี้ยมันชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เพื่อให้เรื่องใหญ่จริง ๆ ถูกลืมไปชั่วขณะไง พวกมันกำลังสร้างม่านควัน
โอ้ย นี่มันเล่นละครชัดๆเลย
มันไม่ใช่แค่เล่นละคร แต่มันทำให้เราเสียเปรียบอย่างหนัก การที่เราปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่เรายังไม่ตอบโต้อย่างเด็ดขาด มันทำให้ไทยเรากลายเป็นเป้านิ่ง ให้กัมพูชาทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียว ทีนี้ลองคิดดูนะ กัมพูชาเสียอะไรไหมแทบจะไม่เสียอะไรเลย พวกมันเสียก็แค่ทุ่นระเบิดที่ใช้แล้ว ซึ่งไอ้ทุ่นระเบิดพวกเนี้ย พวกมันมีอยู่เต็มโกดัง คือเป็นของที่พวกมันมีเยอะจนใช้ไม่หมด แต่ทหารไทยที่เดินเหยียบเข้าไปเนี่ย คือชีวิต คืออนาคตของคนไทย พวกมันไม่แคร์เลย
มันเกินไปจริง ๆ นะ ความสูญเสียมันไม่เท่ากันเลยนะ
ใช่สิ ทีนี้มาวิเคราะห์เรื่องการตอบโต้ด้วยกำลังกันบ้าง นี่เป็นประเด็นที่เจ็บปวด เพราะนักวิเคราะห์เขามองว่าการตอบโต้ด้วยกำลังอาจจะเลยเวลาไปแล้ว คือถ้าเราจะทำนะควรทำในช่วง 1-3 วัน แรกหลังทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดรายที่ 7 คือตอนนั้นน่ะยังเป็นเรื่องของเรากับเขา แต่พอเราปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมาจนกระทั่งสหรัฐ และประเทศอื่นๆ เริ่มรับทราบและเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ย มันก็ทำได้ยากขึ้นแล้ว กลายเป็นว่าเราต้องคิดหน้าคิดหลังจนเสียจังหวะไปหมด
แล้วเราจะทำยังไงได้อีกล่ะ ในเมื่อพลาดโอกาสนั้นไปแล้ว
มันยังไม่หมดหวังหรอก แต่การตอบโต้ต้องฉลาดและเด็ดขาด คือถ้าไทยเรามีความยึดมั่นจริง ๆ ว่าจะต้องสั่งสอนผู้มันให้ได้ เราต้องโชว์หลักฐานที่ประจักษ์ชัดเจนก่อนเลย หลักฐานที่ว่าเนี่ยต้องพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นระเบิดใหม่ของเขมรที่มาวางสร้างปัญหา
ต้องมีหลักฐานมัดตัวให้ดิ้นไม่หลุดเลยใช่ไหม
ถูกต้องพอมีหลักฐานมัดตัวได้แล้วนะทีนี้ก็ถึงเวลาสวนกลับด้วยกำลังทันที แต่ไม่ใช่การสวนกลับแบบตีตลอดแนวชายแดนนะ เพราะนั่นมันจะทำให้เรื่องใหญ่ไปกันใหญ่ แต่ต้องเป็นการสวนกลับแบบเฉพาะจุด คือเล็งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์ของพวกมัน เพื่อสั่งสอนกัมพูชาให้มันรู้ว่าอย่ามาลองดีกับเราอีก การทำแบบนี้มันคือการแสดงความจริงจังของเราออกมาให้โลกเห็นว่าเราไม่ได้ยอมง่ายๆ เราจะทนให้พวกเขมรมาเล่นเกมตุกติก หลอกล่ออยู่ฝ่ายเดียวได้อีกต่อไปแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องแข็งข้อและปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศบ้าง การเอาความมั่นคงและการค้ามาบีบเราก็เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดแก่อเมริกา แต่การที่เราถูกกัมพูชามาคอยรังแกเล่นๆเนี่ยมันยิ่งกว่ารับไม่ได้ เราต้องแสดงออกให้ชัดเจนว่าเราไม่กลัวพวกที่มีแต่ทุ่นระเบิดเต็มโกดัง และชอบใช้ความพยายามในการจัดฉากสร้างเรื่อง
ต้องตอบโต้ให้มันรู้สึกบ้าง
ใช่ ต้องทำให้พวกมันรู้ว่าการใช้ทุ่นระเบิดราคาถูกมาทำร้ายคนของเรา มันต้องมีราคาที่ต้องจ่าย และราคาที่จ่ายไปน่ะมันแพงกว่าแค่ระเบิดลูกเดียวแน่นอน พวกมันคิดว่าการยิงปืนมาสร้างเรื่องที่บ้านหนองยาแก้แล้วจะทำให้เราลืมเรื่องทุ่นระเบิดหรือเรื่องปราสาทตาควายไปได้ง่ายๆซะงั้นเหรอ ไม่มีทาง เราต้องตอกย้ำให้โลกรู้ว่าอะไรคือหัวใจของปัญหา ตามที่มาเลเซียก็ยืนยัน นั่นคือการเก็บกู้ระเบิดที่พวกเขมรมันชอบสร้างปัญหา นี่แหละคือเกมที่น่ารังเกียจที่สุด ชวนกดไลค์ กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราช่องคนแมนและแพรว สวัสดีครับ